หลวงตามหาบัวเล่าว่าตอนเข้าอยู่ศึกษากับหลวงปู่มั่นใหม่ๆนั้นในวันที่ไม่มีการประชุมฟังธรรมราวๆสองทุ่มจะได้ยินเสียงองค์ท่านทำวัดสวดมนต์เบาๆทุกคืนเป็นเวลานานๆกว่าจะจบและนั่งสมาธิภาวนาต่อไปจนถึงเวลาจำวัดในวันเช่นนั้น หลวงปู่มั่นต้องเลื่อนการจำวัดไปตอนดึกราวเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งในระยะนั้นท่านเองก็อยากรู้จริงๆว่าหลวงปู่มั่นสวดมนต์พระสูตรใดบ้าง ถึงได้ใช้เวลานานมากกว่าจะจบในแต่ละคืนแต่ละคืนท่านเล่าถึงเหตุการณ์นี้ในแบบขบขันตนเองว่า เราไปแอบฟังท่านสวดมนต์เรายังไม่ลืมนะเราไปใหม่ๆไม่รู้ประสีประสาอะไรเราเดินจงกรมอยู่ได้ยินเสียงท่านสวดมนต์เราก็ค่อยแอบเข้าไป แอบเข้าไป พอไปถึงท่านก็หยุดสวดแล้วก็เงียบไป เราก็คอยฟังอยู่นะท่านก็เงียบเลย ก่อนนั้นเรายังไม่รู้ตัวนะเลยว่าเดี๋ยวถอยออกมาซะก่อนเพื่อเราถอยออกไปข้างนอก ไม่นานสักเดี๋ยวท่านก็ขึ้นผืนพึมสวดมนต์ขึ้นอีกแล้วเราจึงแอบเข้ามาอีกคือไอ้วัวไม่รู้จักเสือหนูไม่รู้จักแมวว่าอย่างนั้นเถอะนะ ทีนี้พอเข้าไปอีกท่านก็นิ่งเงียบอีกนะ เราก็เลยยืนอยู่นานคราวนี้แหละท่านก็ยังเงียบอยู่อย่างนั้นก็เลยถอยออกมาอีก พอเราถอยออกไปทีไรสักเดี๋ยวท่านก็ขึ้นอีกแล้วครั้งที่สามเข้าไปอีกก็เงียบอีก เลยมันสะดุดใจว่าท่านรู้เราแล้วนะ แล้วก็รีบออกไปเลยแล้วทีนี้ก็สังเกตดูตอนเช้าท่านออกมาโอ้โหตาท่านทะลึงจ้องใส่เราเลยนะโอ้หยอกูตายแหลกแล้วแล้วกูตายตั้งแต่นั้นมาเรากลัวยิ่งกว่าหนูกลัวแมว